เล่นแรกกูทำไม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Godzilla นะครับผมวันนี้ผมได้ดาบบวกพันมาเนี่ยโอ้โหเชี่ย เนี่ยบวกพัน โอ้ยแม่ผมได้มา3เล่มอ่ะไอ้เจ๋งมาแต่ก่อนที่กูจะให้มึงรู้ไหมว่ามึงต้องทำอะไรมึงรู้ดีอยู่แล้วเมื่อกี้
คืออะไรวะ
คือมึงต้องร้องเพลงให้กูฟัง
กูร้องไม่ได้
มึงต้องร้องเพลงให้กูฟังไม่งั้นกูไม่ให้ดาบบวกพันเล่มนี้แน่นอน
ดูครับคุณผู้ชมดูมันทำกับผม
เร็วๆเลยไอ้แสบ
กูต้องมาร้องเพลงให้มึงฟังอีกอะเพลงอะไรว่ามา
อะไรก็ได้แต่มึงต้อง TP มาก่อน TP มา
กูโยนของแล้วเนี่ย
มึงมาบ้านกูมึงต้องเข้าไปอยู่ในเขาเรียกอะไรวะต้องเข้าไปอยู่ในแบบโคตรแบบเขาเรียกอะไรเวทีนักร้องอ่ะ นี่มึงกูจะทำให้
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
นี่คุณจงร้องเพลงมา
เดี๋ยวกูคิดก่อนกูจะร้องอะไรดีวะ
เนี่ยมึงเห็นดาบบวกพันไหมเนี่ยกูถือโชว์เลยเนี่ย
ดูมึงทำกับกู เดี๋ยวกูคิดอยู่กูจะร้องเพลงอะไรดี
ดาบบวกพันมาเลยเร็ว
เอากี่เนื้อเอากี่เนื้อ
เอามาทั้งเพลงเลยนี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะกูเลือกเพลงให้ก็ได้ อ่ะกูเอาเพลง คำแพงอ่ะ
กูร้องไม่เป็นไม่เคยฟัง
งั้น อะไรก็ได้ที่มึงร้องเป็นอ่ะ
อะไรก็ได้ที่กูร้องเป็นใช่ไหม
เออ
กูกลัวคลิปติดลิขสิทธิ์เหลือเกิน
ไม่หรอกกูไม่ใส่เพลงหรอก
ขอหาสักครู่
เร็วๆเลยครับ ไอ้เชี่ยดาบบวกพันมือสั่นหมดเลยเนี่ย ถ้ามึงไม่เชื่อกูแบบไอ้เจ๋งเอ้ยมึงพลาดแน่นอนอ่ะ
ไม่เชื่อใจมึง
ไอ้เหี้ยไอ้สัส โคตรเกรียนไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้เอาไปตีไก่ดูไอ้เหี้ยทีเดียวเลยไก่กระตากกระตากไอ้สัส มึงดูนะ ไม่ติดไฟด้วยไม่ติดไฟดูนะ นี่ไอ้สัตว์โชว์เลย
มึงมาตีกูดีกว่าไหม
ไม่เอาไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโอ้โหไอ้เหี้ยอะดูนะ
เดี๋ยวกูถอดเกราะ
เป็นไงเชื่อใจ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาใหม่กูลองใส่เกราะดิ
ไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้สัตว์มึงต้องร้องเพลงก่อนเดี๋ยวกูโชว์
มึงต้องลองใส่เกราะก่อนไม่งั้นกูไม่เชื่อมึง มึงโกหกกูใช่ไหม
เอามึงร้องเพลงก่อนเดี๋ยวกูแจกเลย บวกพันเนี่ย
เอามาให้กูดูก่อน
โอ้โหเหี้ยงั้นมึงก็เอากลับบ้านไปฟรีๆดิ ดาบมันแพงนะเว้ย
กูเดี๋ยว
มึงต้องร้องเพลงให้กูฟังก่อนนะครับ ไหนวะ TP เย็ดกูอยู่ไหนวะ อ่ะ เร็วๆเลย
กูไม่เชื่อมึงหลอกกูใช่ไหม
มึงเร็วๆดิเหี้ยเจ๋งไอ้สัตว์อยากได้ไหมเนี่ย
มึงหลอกกู
มึงอยากได้มึงก็รีบทำเออ
มึงหลอกกู มึงหลอกกู
เอากูให้ก็ได้เอาดาบ6,000นี้อ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ยพันธมิตร
<laughs>
แดกกูละ ไม่ได้แดกกูละ
จบคลิปแค่นี้แหละสัตว์หลอกไม่ได้ไอ้เหี้ย